รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปี
อ่านเอาเรื่องต่างๆแล้วเอามาสรุปกันว่าไง เคยคิดจะทำอะไรไหม คิดพิสูจน์หรืออยากจะลองทำตามเรื่องราวก็อ่านเอาเรื่องต่างๆ
สนับสนุนรายการโดย ธนาคารออมสิน
จากที่เคยคงตั้งคำถาม
ไทยประกันชีวิต AIS
ก็ลองหันมาลงมือ
Oriental Beauty
สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ่านเอาเรื่องแน่นอนครับว่าเย็นวันศุกร์แบบนี้กลับมาเจอกันใครรักการอ่าน
สวัสดีค่ะ อ่านเอาเรื่อง
พออ่านแล้วเกิดเป็นความฝันจินตนาการ อยากรู้อยากเห็นอยากทำอยากเป็น ถ้าจะให้ดีครับต้องนั่งดูกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการอะไรแล้วก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าพอ4โมงปุ๊บทางโมเดิร์นไนน์แห่งนี้นะคะ
อืม
เราก็ได้เวลามารวมพลพรรครักการอ่านหน้าจอกันเหมือนเดิม
ครับ
แต่ก่อนจะพาไปอ่านเนี่ยตอนนี้พี่หิวมากเลยอาม
หิวอะไรครับ
ฮะหิวอาหารสมองอาหารทางปัญญานี
โอ้โห แห่
ได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยอามมีอาหารทางปัญญามาฝากพี่แนนแล้วก็น้องๆด้วยใช่ไหมคะ
ม ถูกต้องแล้วครับ สิ่งนี้จะทำให้น้องๆ แล้วก็รวมถึงพี่แนนเนี่ยได้เรียนรู้และรู้จักตัวเองมากขึ้น
อืม โอ้ดีมากค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะพูดถึงหนังสือเล่มนี้เกริ่นกันก่อนนะครับว่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่
ค่ะ
2 เมษายนนะครับจริงๆแล้วทุกๆ ปีเนี่ยก็เป็นวันคล้ายวันพระสมภพของสมเด็จพระเทพนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายๆ
อืม ค่ะ
คนก็คงทราบกันอยู่แล้วว่าสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านเนี่ยทรงสนพระทัยในเรื่องของภาษาจีนเป็นอย่างยิ่งใช่ไหมครับหลังจากที่เราได้มีโอกาสเห็นการพระราชดำเนินไปตามประเทศจีนด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็รวมถึงครับบทความต่างๆ ซึ่งทรงพระราชนิพนธ์แปลครับหนังสือเล่มนี้นะครับพระองค์ท่านได้ทรงพระราชนิพนธ์แปลนะครับในสมเด็จพระเทพนี่แหละครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ ประเพณี และความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากของคนจีนเนี่ยพี่
อืม อืม
ก็คือสังคมจีนสังเกตว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ค่ะ
จากที่เรียกได้ว่าคือเป็นหลายคนมองว่าเป็นการใช้แรงงานเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีไฮเทคเข้าไปเยอะมาก
ล้ำมากอ่ะ
ก็เลยบอกว่าจริงๆ แล้วสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เราเห็นตัวตนของตัวเราเองด้วย แล้วก็คนในประเทศจีนด้วย
อ๋อ
ขออนุญาตอ่านตรงนี้นิดนึงครับ เขาบอกกันว่าหมู่บ้านเล็กตระกูลเป้า
ค่ะ
ซึ่งก็คือชื่อหนังสือ
อา
นะครับ โดยคุณหวังอั่นอี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นคำเชิญชวนให้ผู้อ่านสำรวจตนเองผ่านตัวละคร
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวแทนของความงดงาม และความอัปลักษณ์
อ๋อ
อันดูจะดำรงอยู่อย่างกลมกลืนในธรรมชาติของมนุษย์ เป็นความท้าทายให้ผู้อ่านค้นหามิติอันซับซ้อนของตน เพื่อจรรโลงปัญญาให้กระจ่างใส
อื้อฮือ
รักและเข้าใจ โอ้โห
อืมลึกซึ้งเนาะ
ใช่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราว
เออ
พร้อมกับก็จะมีภาพถ่ายนะครับ
ค่ะ
ที่พระองค์ท่านก็นำมา ฝากเรากันด้วย
อืมนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นอาหารสมองที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะการที่เราจะเติมอาหารให้สมองก็คือการเปิดรับเรื่องราวข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเอง
นะครับนี่ ครับผม อืม ใช่ครับ
จริงๆแล้วมันมีหลายรูปแบบมากๆและจริงๆเราควรจะเติมอาหารสมองตั้งแต่ยังวัยเล็กๆวัยเด็กๆเราจะได้มีอาหารเขาเรียกว่ามีคลังสมองที่ดีไง
คือพอจะใช้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถไปขุดความรู้กลับมาใช้ได้เลย
เนี่ยเหมือนอย่างพี่เนี่ยไม่ได้เติมมาตั้งแต่เด็กไงมาเติมตอนโตอาจจะไม่พอไม่หาไม่ค่อยจะเจอเนี่ยหัวโตข้างในมีแต่น้ำนี่พี่ต้องเลือกเลยค่ะเลือกมาให้น้องๆได้เลิกเติมแล้วก็ปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กๆกับหนังสือต้นเรื่องของเราในวันนี้หน้าตาน่ารักไหมล่ะ
มี พี่แนนก็มี ครับ นี่
นี่เป็นผลงานของนิสิตนะคะพี่อาร์มค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยเขาเป็นน้องๆนิสิตสาขาวรรณกรรมสำหรับเยาวชนหรือว่าสำหรับเด็ก
ครับผม ก็คืออนาคตของชาติเลยนะ
ใช่ในคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนั่นเองนะคะ
ครับผม
สิ่งที่พี่ๆเขาทำนะคะก็คือการทำหนังสือเป็นโครงการรักการอ่านค่ะของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนี่แหละหนังสือนี้เป็นวรรณกรรมสำหรับเยาวชนนะคะ
อ่ะพี่แอมช่วย อืม ครับผม
ที่จะให้น้องๆวัยเล็กๆได้ฝึกกันอ่าน
โอ้โห
เป็นผลงานของนิสิตนักศึกษานะอามคิดดูสิ
อุ๊ยน่ารักจังเลย
เราก็เลยอยากจะรู้ค่ะว่ากว่าจะมีหนังสือดีๆสำหรับเด็กสักเล่มนึงเนี่ยพวกพี่เขาต้องไปเรียนอะไรเรียนทำอะไรกันบ้างแล้วก็ขั้นตอนของการทำเนี่ยมันทำยังไงกันบ้างนี่
อืมน่ารักจังเลยครับ
น่าสนใจไหม
เหมือนกับว่าสมัยก่อนเวลาที่เราเนี่ยเรียนในห้องเรียน
ค่ะ
หลายๆคนบอกว่าอยากเป็นครูเพราะว่าดูคุณครูสอน
เออ
นี่หลายๆคนครับอ่านหนังสือนิทานวรรณกรรมเด็กโตขึ้นก็เลยอาจจะอยากเป็นนักเขียน
ค่ะ ใช่อยากเป็นคนทำหนังสือเหล่านี้ให้เด็กๆได้อ่านกันนะคะเดี๋ยววันนี้เรามีแขกรับเชิญมาพูดคุยกับเราด้วยเป็นน้องๆ5คนจากคณะนี้นั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไปพบกับเรื่องราวดีๆที่พี่โลมานำมาฝากกันก่อนแล้วช่วงหน้ามาเจอกับแขกรับเชิญกันค่ะ
โอ้โห ครับผม อืม
สวัสดีค่ะน้องๆ ร้านหนังสือที่สวยงาม เป็นสาเหตุหนึ่งที่สร้างแรงจูงใจในการอ่านใช่ไหมคะ วันนี้พี่โลมามีร้านหนังสือที่สวยที่สุดในโลกมาฝากน้องๆกันค่ะ เริ่มกันที่ร้านแรก ร้านนี้อยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์ สร้างมาจากโบสถ์เก่าทิ้งร้าง ทำให้รู้สึกสงบมากเลยค่ะ ร้านที่2อยู่ที่ประเทศอิตาลี เป็นการออกแบบที่ทันสมัยที่สุด สวยมากๆเลยนะคะ ร้านที่ 3 อยู่ที่ประเทศสโลวาเกีย ร้านนี้เก๋ก็เพราะบันไดและจอแสดงผลที่ชั้นหนังสือติดผนังค่ะ ต่อกันที่ร้านหนังสือที่ประเทศโปรตุเกส เป็นร้านหนังสือในแบบสถาปัตยกรรมแบบนีโอโกธิก เปิดในปี 1906 นิยามที่ดีที่สุดของที่นี่คือบันไดแห่งสวรรค์ค่ะ ต่อกันด้วยร้านหนังสือที่ประเทศเบลเยียม ร้านนี้ออกแบบได้แปลกและก็น่ากลัวเล็กน้อยนะคะ แต่เอ๊ะ พี่โลมาว่าไม่น่ากลัวเลยนะคะ น่าไปออก ตามด้วยร้านบุ๊กเวิร์มจากประเทศจีนค่ะ เป็นความมหัศจรรย์ในอากาศ โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากเลย ต่อกันที่ร้านหนังสือจากประเทศอาร์เจนตินา ที่นี่มีทั้งโรงละครและห้องพักสำหรับการอ่านกันด้วยค่ะ ต่อกันที่ร้าน Poplar Kids Republic จากประเทศจีน เป็นร้านหนังสือที่น่ารักน่ารัก เหมาะที่สุดที่จะให้เด็กๆมานั่งอ่านหนังสือกันยังไงล่ะคะ มาถึงประเทศบราซิล เป็นร้านหนังสือที่ทำเกือบทั้งหมดออกมาจากหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นประตูด้านหน้า ก็ยังทำมาจากหนังสือเลยแหละค่ะ และร้านสุดท้ายจากประเทศเม็กซิโกสำหรับผู้ที่ต้องการพื้นที่สีเขียว ร้านนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ